เลือกคนกล้า เลือกคนดี ประเทศไทยจะก้าวไกลมีศักดิ์ศรี เลือกคนเก่ง เลือกคนดี เลือกพรรคดีพรรคเสรีรวมไทย
ปราบทุจริต พิชิตคนพาล อภิบาลคนดี คืนงบประมาณให้พี่น้องประชาชน กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เขตบางบอน แขวงบางบอนใต้ แขวงคลองบางบอน และเขตบางขุนเทียน แขวงแสมดำ ที่เคารพรักทุกท่าน วันที่ 14 พฤษภาคม 2566 นี้ จะมีการเลือกตั้งสสกรุงเทพมหานคร พรรคเสรีรวมไทย ขอเสนอ ว่าที่ร้อยตรีเทพทอง วัฒนพงษ์สวัสดิ์เบอร์ 11 เบอร์ 11 เบอร์ 11 ผู้สมัครสสเขตบางบอน แขวงบางบอนใต้ แขวงคลองบางบอน และเขตบางขุนเทียน แขวงแสมดำ พรรคเสรีรวมไทย ขออาสารับใช้พี่น้องประชาชน เข้าไปทำหน้าที่สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร เขตบางบอน แขวงบางบอนใต้ แขวงคลองบางบอน และเขตบางขุนเทียน แขวงแสมดำ พรรคเสรีรวมไทย เทพทอง ทุ่มเท ทำได้จริง ไม่ทิ้งประชาชน คนรุ่นใหม่ มีอุดมการณ์ มุ่งทำงานเพื่อประชาชน จริงจัง จริงใจ โปรดเลือกว่าที่ร้อยตรีเทพทองวัฒนพงษ์สวัสดิ์เบอร์ 11 เบอร์ 11 เบอร์ 11 เป็นสสเขตบางบอน แขวงบางบอนใต้ แขวงคลองบางบอน และเขตบางขุนเทียน แขวงแสมดำ พรรคเสรีรวมไทย และสนับสนุนพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทเป็นนายกรัฐมนตรีคนใหม่ เลือกทั้งคน ทั้งพรรคเพื่ออนาคตของลูกหลานและบ้านเมืองของเรา หนึ่งเสียงของท่านคือพลัง คือสิ่งสำคัญ เตรียมออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง โปรดเลือกว่าที่ร้อยตรีเทพทอง วัฒนพงษ์สวัสดิ์เบอร์ 11 เบอร์ 11 เบอร์ 11 เข้าไปเป็นสสหรือสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร เขตบางบอน แขวงบางบอนใต้ แขวงคลองบางบอน และเขตบางขุนเทียน แขวงแสมดำ พรรคเสรีรวมไทย
เลือกคนกล้า เลือกคนดี ประเทศไทยจะก้าวไกลมีศักดิ์ศรี
อนาคตอยู่ในกำมือของท่าน พี่น้องประชาชนมีโอกาสช่วยกัน เปลี่ยนแปลงบ้านเมืองของเรา และเปลี่ยนแปลงชีวิตของท่านให้ดีกว่าเดิม โปรดเลือกว่าที่ร้อยตรีเทพทองวัฒนพงษ์สวัสดิ์เบอร์ 11 เบอร์ 11 เบอร์ 11 เข้าไปเป็นสสหรือสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร เขตบางบอน แขวงบางบอนใต้ แขวงคลองบางบอน และเขตบางขุนเทียน แขวงแสมดำ พรรคเสรีรวมไทย พร้อมสนับสนุนพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทเป็นนายกรัฐมนตรี เลือกทั้งคน ทั้งพรรค วันที่ 14 พฤษภาคม 2566 โปรดเลือกว่าที่ร้อยตรีเทพทองวัฒนพงศ์สวัสดิ์เบอร์ 11 เบอร์ 11 เบอร์ 11
มาสร้างสรรค์เพื่อวันแห่งฟ้าใหม่พรรคเสรีรวมไทยจะพาชาติไทยให้วัฒนา